ตอนนี้เรามาอยู่กันที่ไหน
ทะเล
ทะเลที่ไหนจ๊ะ ระยอง
ระยอง
เด็กเอ้ย
เด็กดีทำงานที่เจอกัน
ดังๆ
เด็กเอ้ยเด็กดีทำมีหน้าที่ติดตามด้วยกันหนึ่งรักให้ศาสนา
หนึ่ง
สองรักพระเพียราน สาม อาจารย์ชีวาชานัน ข้าอ่อนหวาน ข้ายึดมั่นกันอยู่ ผมไม่เคย งานเจ็ดก็คือชาติเชิญชัดเป็นมานะปาฟันพระเกียรติไว้คลา แต่ไม่เจ็บอ่อนประหยัด กากับเป็นตลอดกาลน้ำใจนักกีฬากล้าหาญให้มอบกับแก่สมัยชาติพัฒนา สิทธิ์ทำเป็นประโยชน์ลูกหมาบุญคุณพอผู้บริชาติจงรักษา แต่สมัยชาติพัฒนาจะเป็นเด็กดีชาติไทยเจริญ
ใช่ ใช่ โยสิ
โย่
ใช่
โย่
หันหน้ามานี่บ๊ายบายก่อน
ไปค่ะ
โอเค